ได้ไหม ของยืด
นี่เนี่ยยังไม่ได้กองเลยเห็นไหม
ตอนแรกก็เลือกสีไปไปมาไม่เลือก
ใช่ใช่ไปไปมามามั่วสีแล้วป้า ชี้
อืมนั่นแหละ
เกาะไว้
จ้ะ นั่นก็คล้องเข้าเป็นตัวห้อย
ก็มามัดเนาะ
จ้ะ มัด
เช็ด
แล้วก็ลงต่อไป
แล้วก็มา แย่ต่อไป อีตอนที่จะจบอย่างนี้เนี่ยฉันงงทำไม่เป็น
ตอนขึ้น
ถูกแล้วเนาะ
จ้ะ
พอจะงง สี่
ขีดเส้นเพิ่มความหนา
จ้ะ แล้วก็ยืดดึงยืด
ทำเป็นเราจะเพลิน
ใช่ถ้าเป็นแล้วก็จะเป็นอีตอน
สนุก ตอนแรกๆก็จะงงๆหน่อย ดึง
แล้วอันนี้อันนี้ก็ไม่แย่นี้ใช่ไหม
จ้ะ แล้วก็เหลือห่างมันไว้
แล้วก็ แล้วอันนี้อ่ะ
ไอตัวนี้มาอีกสี่ค่ะ
เอามาอีกสี่
ของ
แล้วก็
แล้วก็ตัวนี้
มัด
คล้องกับตัวนี้
แล้วก็มัดใช่ไหม
อันนี้มัดจะอันนี้ก็ปล่อยไว้
เนี่ยแย่ไว้ก่อน สาม
การต่อแถวเป ได้แล้ว
เนี่ยนะแล้วก็ทำใหม่เริ่มใหม่
ใช่ไปจนครบแถว
เอาแล้วอันนี้เนี่ยฉันไม่ได้เอาเข้าเลยเนี่ย
เออเข้าไม่หมด
ใช่แล้วเนี่ย
ตั้งแต่ตัวไหนนะอ๋อเมื่อกี้
นี่แหละอันนี้อันนี้อันนี้ ก่อนนะ
อ๋อ อันไหนอันนี้
เอาออกก่อนเนาะ
ก็ออกแค่ตรงนี้นี่
ถ้าทำไวๆมันจะไม่ได้นะหลง
ฮะได้ยัง
ชึบ แล้วอันนี้
จึงนึง
อันนี้อันนี้ก็ทำต่อไปใช่ไหม
แป๊บนึงนะคะ จะ
เนี่ยแล้วก็ ยังไงสอดใหม่ สามสี่ แล้วก็มัดนี่ นี่ แล้วก็ไอ้นี่ก็ ปิดแล้วมั้ง
เออทำไมมา
ปิดแล้ว
สงสัยเนี่ยสงสัยแล้วตอนเนี้ย